สวัสดีค่ะ มาเจอกับบ้านน้องนะจ๊ะเหมือนเก่าเนาะจ้ะเนาะมาเจอกับน้องกับพิธีกรเหมือนเก่าจ้ะ มื้อนี้ก็กินแกงหน่อไม้วนมาอีกแล้วเด้อจ้ะเด้อ เอ่อพิธีกรเพิ่นได้ไปได้แหนงหน่อไม้มาจ้ะนี่ ก็มีหน่อปนมาอยู่หน่อยนึงก็มีแหนงเนาะจ้ะมื้อนี้ก็จะมาแกงเปอะแหนงหน่อไม้เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะวัตถุดิบเราก็เตรียมแล้วแล้วจ้ะนี่ กระแยงแล้วก็ ชะอมเนาะจ้ะมื้อนี้ก็มีบวบหอมใส่พร้อมเนาะจ้ะเนาะ เห็ดชิเมจิแล้วก็น้องมากินฟักทองก็สิใส่ฟักทอง ก็สิมีตัวหมอนตัวดักแด้เนาะจ้ะนี่เอาใส่นี่จ้ะ นี่ก็พริกเอาไว้ลอยเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็น้ำขาดบ่ได้น้ำปลาแดกนัวเนาะจ้ะเนาะพริกนี่น้องก็ตำใส่ตะไคร้เนาะจ้ะ น้องบ่มักใส่หอมแดงกระเทียมน้องก็บ่ใส่เนาะจ้ะผู้ใดมักก็ตำใส่ได้เด้อจ้ะก็มีข้าวเบือเนาะจ้ะนี่น้องผสมน้ำไปแล้วจ้ะ เดี๋ยวก็สิมาลงมือเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็น้ำใบยะนางเนาะจ้ะเนาะนี่ คนๆนี่เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะคนๆนี่ จากต้นมาเพิ่งไปเด็ดมาเนาะจ้ะเนาะ สไตล์น้องก็สิเฮ็ดง่ายๆเนาะจ้ะเนาะน้องก็สิเอานั่นพี่เอานั่นมาลงเลยพี่อันนี้คนเฮ็ดอยู่นี่เด้อจ้ะพี่นิกรนี่ <laughs> นี่จ้ะ ไปเก็บใบยะนางมา น้องก็สิใส่เครื่องไปเลยเนาะจ้ะเนาะ เทลงรถ ล้างเงินถ้วยเนี่ยจ้ะเพราะว่าเสียดาย น้ำปลาร้าก็ลงเลยจ้ะ อืม จ้ะลงเลยจ้ะ เอาช้อนมาคนกันนะจ้ะเอาหน่อไม้ใส่เลยก็ได้เพราะหน่อไม้มันสุกแล้ว อย่างอื่นค่อยใส่ตอนมันเดือดจ้ะ นี่ก็สไตล์ง่ายๆเด้อจ้ะเด้อ นี่จ้ะแกงเปอะแหนงหน่อไม้เนาะจ้ะเนาะ เอาทัพพีมาคนจ้ะเอาช้อนมาคน นี่จ้ะ วันนี้ก็เครื่องแน่นๆเนาะจ้ะเนาะ ฝามาปิดปานพี่ให้หม้อมันเดือดก่อนค่อยใส่อย่างอื่น ฝาหม้ออยู่นี่บนบอน ปิดฝาไว้ก่อนค่อยมาใส่อย่างอื่นเนาะจ้ะเนาะ ฝาใส่รถ นี่จ้ะ เทลงเลยจ้ะคน <laughs> เห็นใบบักกูดมันงามเลยเด็ดมาใส่นะปกติน้องก็สิ อันแถวบ้านน้องเขาก็บ่ค่อยใส่กันเนาะ เอาคนจ้า คนเลิกๆคนกลมันกันมา <laughs> เออนั่นล่ะ นี่จ้ะอ่ะพ่อจะให้หม้อเดือดก่อนค่อยใส่อย่างอื่น มันนี่เครื่องแน่นจ้ะเต็มเลยมันนี่ฝาปิดเลยจ้ะ หาหม้อเดือดแล้วจ้ะเนาะ สไตล์ไปสไตล์มันได้จ้ะเด้ออย่าว่ากันเด้อจ้ะเด้อก่อน
เฮีย เดี๋ยวเดี๋ยวเฮียตดแตกเลย
เปิดหม้อก่อน คนข้างๆด้วย ขอบๆดำๆ จ้ะเดี๋ยวมาใส่ข้าวเบือกันเนาะจ้ะมาใส่ข้าวเบือกันเด้อจ้ะ อ่ะเอาข้าวเบือคนใส่ลงไปเลยจ้ะข้าวเบือนี่ต้องผสมน้ำก่อนเด้อจ้ะมันจะไม่เป็นก้อนเทลงไปเลยจ้ะ คนจ้ะเดี๋ยวเป็นก้อน <laughs> ใส่เห็ดใส่ฟักทองเลยเด้อจ้ะเต็มหม้อเต็มหม้ออันเนี้ยเนาะจ้ะเนาะ พี่ไปเอาบวบเนี่ย ดักแด้ก็ใส่ที่หลัง ตัวหม่อนใช่ไหมตัวหม่อน
อืม
กรุงเทพเขาเรียกตัวหม่อนตัวไหมตัวหม่อน
ตัวไหมไหม มอนไหม
<laughs> บ้านน้องเขาเรียกดักแด้
ดักแด้มอนไหมแหละ
คนให้มันทั่วเอาหน่อไม้ขึ้นมาบวบลงไปจ้ะ คนกันข้าวเบือติดตูดหม้อจ้ะแต่ที่จริงเราผสมน้ำแล้วล่ะ อันนี้แกงเปิดแหนงหน่อไม้ผสมหน่อไม้เด้อจ้ะ ส่วนใหญ่แหนงจะเยอะกว่าหน่ออยู่เพราะว่า ฝนมันเพิ่งตกแล้วจ้ะเนาะมันก็เลยยังออกไม่เต็มที่ <laughs> อีกหน่อยก็กินไม่หวัดไม่ไหวแล้วจ้ะเนาะเอาปิดฝาไว้พี่
คนขาดอย่างเงี้ย
จ้ะปิดให้เดือดก่อนเนาะจ้ะเนาะ นึ่งข้าวเหนียวกินกับแกงเปิดแหนงหน่อไม้แล้วจ้ะเนาะ <laughs> เอาจ้ะ ได้ที่แล้วเนาะจ้ะเนาะ บ้านนี้มักบ้านนี้ชอบซดน้ำเด้อจ้ะอาจจะน้ำเยอะบางบางบ้านก็จะใส่น้ำขลุกขลิกเนาะ บ้านน้องชอบซดน้ำแกงจ้ะเอาทีนี้เอาดักแด้ลงจ้ะนี่จ้ะ
นี่ขยะ
เกลี่ยลงไป ให้มันลอยอยู่ข้างบนนี้นะจ๊ะ นี้ก็ เอานี้ไว้นู่นก่อนทัพพีจ้ะ จะได้กำมือขยุมผักโรยลงไป คลิปนี้ก็ฝากหน่อยเด้อจ้ะแกงเปรอะแหนงหน่อไม้ ใส่ผักรวมๆใส่หลายอย่างผักกระแยงก็เต็มหม้อเลยจ้ะนี่ <laughs> ไปเอาช้อนมากดลง มือสั่นบ่พิธีกรนี่ <laughs> ใส่เมื่อไหร่ก็ ไม่ไม่ไม่หกตรงนี้ก็หกตรงนู้น <laughs> อ่าเกี่ยวดักแด้ขึ้นมาจ้ะ
โอ้ยน่ากินครับ
อร่อยด้วยกันเด้อจ้ะบ้านนี้ไม่ชอบน้ำขลุกขลิกจ้ะชอบซดน้ำก็เลยใส่น้ำเยอะหน่อย
กินข้าวเจ้าน้ำข้าวเหนียวน้ำ
เพราะพี่กรณ์ก็กินข้าวข้าวเจ้าน้องกินข้าวเหนียวก็เลยต้องใส่น้ำให้เขาคลุกข้าวจ้ะ อย่างนั้นก็ฝากหน่อยเด้อจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้หน่อยจ้ะเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปนะจ๊ะเนาะ มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเด้อจ้ะ น้องกับพิธีกรก็จะตามไปให้กำลังใจอยู่จ้ะ อ่าเจอกันคลิปต่อๆไปนะจ๊ะเนาะขอบพระคุณมากค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปให้ค่ะสวัสดีค่ะพิธีกรปิดหม้อ